สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับประกันสังคมมาฝากกันนะคะ ประกันสังคมสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีการเจ็บป่วย รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
เป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์เงินทดแทนการขาดรายได้กรณีเจ็บป่วยครับ
ค่ะ
พอเล่าให้ฟังเลยครับเชิญครับ
ค่ะค่ะ เอ่อคือสิทธิ ประโยชน์ในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยของกองทุนประกันสังคมเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็นอกนอกจากในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งสิทธิ์ก็คือเงินทดแทนการขาดรายได้
อ่าครับ
นะคะ เอ่อเงินเงื่อนไขของการเกิดสิทธิ์เนี่ยนะคะก็คือเอ่อต้องมีการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยที่ไม่ได้เกิดจากการทำงานให้แก่นายจ้างนะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดจากการทำงานให้แก่นายจ้างใช้สิทธิกองทุนเงินทดแทนแต่อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุส่วนตัว เช่นขณะไปเที่ยวขณะเดินทางกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือหรือว่ากรณีที่เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ
อืมครับผม อ่าฮะ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องมีคำสั่งแพทย์ว่าให้หยุดพักรักษาตัว
อืมตัวนี้สำคัญเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
คำสั่งแพทย์นี่เลยคะ
ใช่ค่ะคือพักรักษาทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็พักต่อที่บ้านอันนี้ต่อเนื่องกันได้เลยนะคะแล้ว
อืม
อ่า
ก็ต้องเป็นได้ใช้สิทธิ์ได้ทั้งมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้านะคะ
ครับ
แล้วก็มาตราสี่สิบก็มีเงินทดแทนการขาดรายได้เหมือนกันนะคะ
โอ
ส่วนการ
้
ส่วนเงื่อนไขของการจ่ายเงินสมทบก็คือถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามหรือผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า
ครับ
นะคะ
ครับ
ภายในภายในสิบห้าเดือนก่อนก่อนที่จะเจ็บป่วยครั้งนี้ก่อนที่จะประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยครั้งนี้นะคะต้องมีการจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าสามเดือน
สามในสิบห้า
สามค่ะใช่ค่ะ
อ่าสามในสิบห้าต้องจ่าย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
สมทบมาเรียบร้อยตามเกณฑ์นั้นถึงจะได้รับเงินชดเชยการขาดรายได้
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่า
ค่ะสำสำหรับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบก็คือนับในช่วงสี่เดือนก่อนป่วยเนี่ยสี่เดือนก่อนป่วยต้องมีการจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่าสามเดือน ค่ะอันนี้วิธี
สามในสี่เหรอ
ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อสามในสี่อันนี้มาตราสี่สิบนะ
อันนี้เงื่อนไข ใช่ค่ะใช่
ถ้ามาตราสามสิบสามและสามสิบเก้าคือสามในสิบห้าเดือน
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับอ่าครับผม
ค่ะ
อันนี้
ทีนี้เงิน
ค่ะอันนี้นิดนึงถามเพิ่มนิดนึงว่าเอ่อที่ว่าคำสั่งของแพทย์ที่หยุดให้รักษาตัวเนี่ยที่พักในโรงพยาบาลและพัก
ค่ะ
ใบรับรองแพทย์
ต่อที่บ้านเนี่ยคือต้องเขียนมาระบุในนั้นชัดเจนเลยไหมว่าพักต่อที่บ้านด้วย
อ๋อ
อันนี้ด้วยป่ะคะ
ส่วนส่วนใหญ่ก็คืออันนี้เขียนเป็นภาษาคำพูดให้ฟังเฉยๆจริงๆในใบรับรองแพทย์ก็จะเขียนว่า
อ่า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 
ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหม
ใบรับรองแพทย์จะเขียนว่าอย่างนี้ค่ะ
แต่ต้องต้องต้องชัดต้องชัด
อืม
ต้องชัด
เออ
ว่ากี่วัน
เออ ใบแพทย์ก็จะเขียนมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
พักในโรงพยาบาลระหว่างวันที่เอ่อหนึ่งถึงสาม
อืมต้องชัด
เมษายนพักพักต่อ ที่บ้านพักรักษาตัวต่อที่หรืออาจจะมีคำว่าที่บ้านหรือไม่มีที่บ้าน
ค่ะ
อ่
ก็แล้วแต่แต่
อ่า
า
ให้ให้
พักที่ไหนก็ได้เนาะ
ให้หยุดพักส่วนใหญ่จะถาม
อ่า
ขอให้ชัดว่าวัน
บอกว่า
อ่า
ที่เท่าไหร่
ให้หยุดพัก ค่ะให้หยุดพักตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
อ่าอ่า
อ่า ขอให้ชัดตรงนี้นะคะเน้น
โอเค ค่ะค่ะ
ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นเบิกเงิน
ใช่ค่ะ
โอ้ เหมือนเคยมีปัญหานะ
ค่าทดแทนการขาดรายได้ไม่ได้นะ
เหมือนผู้ฟังเคยโทรมา
ใช่ถูกต้อง
ถ้าไม่ชัดเจนเรื่องเรื่องกำหน่ดวันกี่
ถามนะ ใช
จำนวนวันใช่ใช่ค่ะ
วันเนี่ย เออมันจะไม่ได้จะทำไม่
ค่ะ
วันที่
ได้นี่
อ่า
คนที่ทำประกันสังคมเอาไว้จะต้องพิจารณาและต้องคุยกับหมอ
ต้องบอกคุณหมอ
ต้องคุยกับหมอให้เคลียร์อย่างที่บอกว่าคุยกับหมอไม่เคลียร์อาจจะต้องอาจจะต้องคุยตัวต่อตัว
ใช่ ต้องกลับไปใหม่
อืม เคย เคยมีคนถามไง ผอจำได้ไหมคะ
ค่ะ
เคยมีคนถามประเด็นนี้นะ
เออ
ค่ะค่ะ
ใช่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 อ่ะต่อครับผอครับต่อครับ
อืม ค่ะ
ค่ะทีนี้เอ่อผู้ประกันตนจะได้สิทธิ์เนี่ยไอในจำนวนเงินในอัตราเท่าไหร่นะคะก็คือ
อ่าอ่าใช่ครับทีละมาตราเลย
ก็คือนี้ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเนี่ยตามปกติเนี่ยจะต้องใช้สิทธิ์ของตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
ครับ
ก่อนก็คือในในกฎหมายคุ้มครองแรงงานเขาก็กำหนดไว้ว่าในนายจ้างเนี่ยถ้าผู้ประกันถ้าลูกจ้างป่วยนายจ้างแล้วก็ลาหยุดนะคะใน ในการลาป่วยเนี่ย ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยโดยได้รับค่าจ้างจากนายจ้างเนี่ยสามสิบวันไม่น้อยกว่าสามสิบวัน
หนึ่งเดือน อ่า
นะคะ
ฮะครับผม
หลังจากนั้นแล้วสมมุติว่าเจ็บป่วยครั้งนี้ต้องหยุดสามเดือน
ถ้าเกินถ้าเกินสามสิบวันเออ
อ่า ค่ะสามสิบวันแรกใช้สิทธิ์ที่นายจ้าง
อ่าฮะ
จ่ายจ่ายค่าจ้างให้เต็มก่อนหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมีใบรับรองแพทย์ว่าให้หยุดต่อเนี่ยนะคะก็มาเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้จากสำนักงานประกันสังคมนะคะ
อ่า อ่าฮะ
ก็ เราจ่ายให้ในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเฉลี่ย
อ่า
นะคะ
และก็ไม่เกิน
ก็คือวันละครึ่งครั้งหนึ่งไม่เกินเก้าสิบวัน
ไม่เกินสามเดือนไม่เกินเก้าสิบวันอ่าครับผม
ปี ค่ะ ปีหนึ่งไม่เกินร้อยแปดสิบวันเว้นแต่เจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังได้รับไม่เกินสามร้อยหกสิบห้าวัน
อืม ปีหนึ่งเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะมีค่ะมี
อย่างเช่นอะไรเนี่ยอย่างเช่นอะไรเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังได้รับไม่เกินสามร้อยวันเนี่ย
มีอย่างเช่น เรื้อรังเนี่ย ค่ะเดี๋ยว เอ่อโรคเรื้อรังเนี่ยนะคะก็จะมีหลายโรคด้วยกันจริงๆจะกำลังจะอธิบายต่อไปเนี่ยนะคะ
อ่า ครับผม
เอ่อก็ก็คือ โรคเรื้อรังเนี่ยก็จะกำหนดไว้ในกฎกระทรวงนะคะก็บอกมีโรคมะเร็งโรคไตวายเรื้อรัง
อ๋อ
โรคเอดส์นะคะหรือว่าโรคข้อสี่นี่คือโรคหรือการบาดเจ็บของสมอง
อ๋อ อ่าฮะ
เส้นเลือดสมองหรือกระดูกสันหลังเป็นเหตุให้อัมพาตนะคะ
อ่าฮะ อ๋อครับ
ส่วนข้อห้าก็คือความผิดปกติของกระดูกหักที่มีภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่น
อืม
เอ่ออันได้แก่กระดูกหักที่มีการติดเชื้อ
อืม
กระดูกติดช้ากระดูกไม่ติด
อืม อืม
กระดูกผิดปกติ
อืมฮึ
หรือเหล็กดามกระดูกหัก
อืมฮึ
นะคะส่วนข้อหกก็คือโรคหรือการบาดเจ็บ
ครับ
โรคหรือการเจ็บป่วยอื่นๆที่ต้องรักษาตัวต่อเนื่องโดยไม่สามารถทำงานติดต่อทำงานติดต่อกันได้เกินกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ครับ
ทั้งนี้โดยโดยการวินิจฉัยของคณะกรรมการการแพทย์นะคะ
อ่า
ถ้าถ้าผู้ประกันตนเจ็บป่วยด้วยโรคทั้งหมดที่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
ครับผม
สามารถเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้ เกินกว่าเก้าสิบวันเกินกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันได้ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันก็มี
เรียกว่าเบิกกันเต็มที่เลยเพราะเป็นโรคร้ายแรงรุนแรงเออ
นะคะ แบบนี้ เต็มที่กันไปเลยใช่อย่างเช่น บางคนเนี่ยนะคะ
ครับ
อุบัติเหตุ แล้วก็ เอ่อได้รับความกระทบกระเทือนที่ศีรษะ
เออเออเออครับผม
อย่างรุนแรง นะคะ
ก็ให้โอกาสรักษาเต็มที่เลย
รักษา ให้รักษาเต็มที่ไปเลยหยุด
เต็มที่เลยเออ
หมอหมอก็สั่งให้หยุดไปเรื่อยๆก่อน
เออ
หลังจากนั้นเนี่ยโอกาสถ้าเกิดไม่ไม่ฟื้นขึ้นไม่ไม่หมายถึงว่าสภาพร่างกายไม่ฟื้นอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วเขาอาจจะต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปก็เช่นแขนขาอ่อนแรงเขาก็จะไปใช้สิทธิ์ในเรื่องของทุพพลภาพต่อค่ะซึ่งซึ่งในเป็นเรื่องของทุพพลภาพที่ที่เราเคยอธิบายไปแล้วนะคะทีนี้แต่อันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยเป็นแค่ยังไม่ถึงขั้นทุพพลภาพ
อีก step หนึ่ง อ่าก็เป็นอีก step หนึ่งไป อ๋อ เออ
ก็ป่วยอยู่อย่างนั้นน่ะอย่างเช่นว่าเป็นเป็น
เออ หกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนอะไรก็ว่าไป
อ่า ใช่ค่ะ
แต่ว่าเต็มที่เนี่ยไม่เกินสามร้อยหกสิบห้าวันใช่ไหม
ค่ะในปีหนึ่งค่ะบางคนเป็นต่อไปปีหน้าก็มีเหมือนกัน
อ๋อเอาปีหน้าก็เบิกของงบของของโควต้าปีหน้าอีกปีต่อปีไปแต่ว่าปีหนึ่งก็คือเต็มปีเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ก็ปีไป ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับอ่ะ
อันนี้ได้ทั้งมาตราสามสามมาตราสามเก้านะคะ
และสามสิบเก้าเลยส่วนสี่สิบ
ส่วนมาตราสามเก้าก็เท่าในอัตราร้อยห้าสิบร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเหมือนกันนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่า ตัวเงินจะได้ไม่เท่ากันนะคะ
อ๋อครับ
ส่วนมาตราสี่สิบเนี่ยนะคะมาตราสี่สิบก็คือต้องนอนพักในโรงพยาบาลหนึ่งวันขึ้นไป
อืม
หรือหรือว่า เอ่อท่านนอนพักในโรงพยาบาลหนึ่งวันขึ้นไปเนี่ยก็จะได้วันละสามร้อยบาทนะคะ
ครับ
ส่วนผู้ผู้ป่วยนอกที่มีใบรับรองแพทย์ว่าให้หยุดสามวันสมมติไปหาหมอแล้วก็หมอบอกว่าแบบนี้ให้ไปหยุด
อ่าอ่าอ่า ไปอยู่ที่บ้าน
ให้หยุดพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
อ่า
สามวันขึ้นไปก็เบิกได้วันละสองร้อย
อ่าฮะ
นะคะ สำหรับโดยทางเลือกที่หนึ่งและก็ทางเลือกที่สองเนี่ยก็สามารถรับเงินทดแทนการขายได้กรณีผู้ป่วยในแล้วก็ผู้ป่วยนอกได้รวมกันไม่เกินสามสิบวันต่อปี
ครับ
นะคะ ส่วนมาตราสามส่วนทางเลือกที่สามนะคะ
สี่สิบของทางเลือกที่สามอ่าครับผม
ค่ะ ค่ะก็จะได้เก้าสิบวันค่ะ ทางเลือกที่หนึ่งกับทางเลือกที่สอง
ทางเลือกที่สามเนี่ยได้เงินไหมได้เงินไหม
ได้มากกว่าได้เงินเหมือนกันวันละสามร้อยหรือวันละสามร้อยคือนอนโรงพยาบาลแต่ถ้าหมอให้หยุดเฉยๆ สามวันขึ้นไปได้วันละสองร้อยนะคะถ้าเป็นทางเลือกที่หนึ่งทางเลือกที่สองได้ปีละสามสิบวันแต่ถ้าเลือกที่สามได้ปีหนึ่งเก้าสิบวัน
อืมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณ
อ๋อ ทางเลือกที่สามจ่ายเงินเยอะไ
คุณอ่าคุณส่ง
สามร้อย
ง
แบบไหนไงคุณส่ง
ใช่
จ่ายเงินเยอะก็คุ้มครอง
ส่งแบบ ทางเลือกไหน
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทางเลือกที่หนึ่งที่สองมัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เงินน้อยหน่อย
อ่า
ก็ได้
ใช่
ส่งน้อยหน่อยค่ะ
รับการตอบแทนดูแลน้อยหน่อยสม
ค่ะ
ค่ะ
เหตุสมผลว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะใช่ค่ะ
เออ สมเหตุสมผล
ไม่แถมแถมให้บ้างเหรอคะ
เพราะฉะนั้น
<laughs> ไม่มีแถมบ้างเหรอคะ
<laughs> ไม่ได้มันเป็นระเบียบแถมไม่ได้
กำหนดตามนั้นค่ะ
เออมันต้องตามนั้นเลยระเบียบคือระเบียบนะครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ้าวต่อครับผอครับ
ค่ะ
ค่ะทีนี้เอ่อสำหรับการคำนวณนะนะคะว่า
เออโรคเรื้อรังอีกใช่ไหมคะ
ค่ะเอ่อเงินทดแทนการขาดรายได้เนี่ยรายวันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย เราว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาคิดยังไง
เออ
ค่ะ
นะคะ
เออครับผม
ก็คือ เอ่อเราดูจากฐานค่าจ้างที่ผู้ประกันตนนำส่งสังคมนะคะ
ครับ
ในแต่ละเดือนเนี่ย เอ่อฐานข้อมูลค่าจ้างที่นำส่งเนี่ยสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะสูงสุดไม่เกิน
อ่าฮะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่ำสุดไม่เกินพันไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะอันนี้คือฐานค่าจ้างที่ที่นำมาคำนวณอย่างเช่นบางคนเนี่ยค่าจ้าง สองหมื่น เราคิดแค่ หมื่นห้าพัน
ครับ
เมื่อเมื่อนำส่ง หมื่นห้าพัน เราก็ใช้ฐานค่าจ้างที่ หมื่นห้าพัน เราจะเลือกเลือกดูให้ว่าสามเดือนที่เอ่อสูงที่สุดมาให้
อืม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 
เอ่อ ในโดยเลือกมานะคะในช่วงสิบห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสามเดือนไหนสูงสุดก็เอามาบวกกันบวกกัน
ครับ
สามเดือนเสร็จแล้วหารด้วยเก้าสิบ
ครับ
มันมันก็จะออกมาเป็นค่าเฉลี่ย ว่าต่อวันเนี่ยจะเป็นค่าจ้างเท่าไหร่เสร็จแล้วก็ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นสมมุติได้ค่าจ้างที่ส่งในฐาน
อืม
หมื่นห้าพัน ก็ หมื่นห้าพัน บวก หมื่นห้าพัน บวก หมื่นห้าพัน ก็ได้ สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าครับผม
สี่หมื่นห้าพัน หารด้วยเก้าสิบก็ออกมาเป็นห้าร้อยเพราะฉะนั้น
โอ้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ก็คือ สองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นผู้กันตนที่นำส่งฐาน
อืม
หมื่นห้าพัน ก็จะได้เงินทดแทนการขาดรายได้วันละสองร้อยห้าสิบ
อืม วันละสองร้อยห้าสิบบาทอ่า
สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ส่วนมาตราสามสิบเก้านะคะส่วนผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าเนี่ยนะคะเขาใช้ฐานค่าจ้างที่
อ่าฮะ ครับครับ
สี่พันแปดร้อย อันนี้ฐานฐาน
อืมอืม
สี่พันแปดร้อย นี่ใช้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ยังไม่ขยับ
อื
ยังไม่ขยับ
ม
อ่าไม่เป็นไรเอาเป็นเอาเป็นไปตามระเบียบก่อน
นะคะ ยังไม่เปลี่ยน ก็ สี่ สี่พันแปดร้อย บวกกันสามครั้งนะคะแล้วก็หารหารด้วยเก้าสิบมันก็ออกมาเฉลี่ยที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท
สามรอบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปดสิบบาท เพราะฉะนั้นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าได้เงินทดแทนการขาดรายได้วันละ แปดสิบบาทค่ะ
โอ้โห
ตอนแรกบอกร้อยหกสิบดีใจแล้วนะ
ค่ะ
แม
หาร่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีก
อ่า ห้าสิบ
เหลือแปดสิบ
ก็เหลือแปดสิบก็ได้ค่าข้าวไปสองมื้อ
ค่ะ เหลือแปดสิบ อ่าค่ะ
อ่า
ตอนแรกเห็นเอาสี่พันแปดบวกกันสามหนดีใจแล้วนะเอา
ก็ ค่ะ
อืม
ค่ะ
มาหารอีกเก้าสิบนะ
โอ้
ก็
หารเก้าสิบแล้ว
ค่ะ
ยังมาหารอีกครึ่งหนึ่งอีกนะ ใช่ไหมผอ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ก็เป็นค่าเฉลี่ย
เหลือแปดสิบบาท
แล้วเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแปดสิบบาทค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับผม
อ่า ห้าทีนี้มาต้องดูเอกสารที่ต้องใช้ละนะคะ มันจะต้องมีเอกสารประกอบด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็กรอก กรอกแบบคำขอนะคะมาตราสามเก้า
ครับ
สามสาม สามเก้า สี่สิบ ก็ต้องใช้ใช้แบบคำขอนะคะ กรอกแบบมาให้เรียบร้อย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใบรับรองแพทย์ที่ระบุ
นี่ใบรับรอง
นี่สำคัญมาก
ตัว
แพทย์ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ อันนี้ถ้าไม่ระบุหรือระบุไม่ไม่ชัดเจน
เบิกไม่ได้อีก
นะคะ เมื่อมันจะเบิกไม่ได้
มันจะไม่ได้ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าในกฎหมายกำหนดว่า เอ่อ หยุดงานตามคำสั่งแพทย์
อืม
นะค่ะ หยุดงานตามคำสั่งแพทย์นะคะ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ต้องขาดรายได้ โดยโดยเราก็จะดูถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสามเราก็ต้องต้องให้นายจ้างเนี่ยออกหนังสือรับรองมาให้ด้วยว่าเขาเคยลาป่วยมาแล้วกี่วัน ลาป่วยครั้งนี้อีก จะครบสามสิบวันวันที่เท่าไหร่แล้วจะขาดรายได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
อืม
ครับ
บางบางคนก็จะแนบสถิติวันลามาให้ดูด้วยนะคะ
อ่าอ่า
อันนี้เฉพาะเฉพาะมาตราสามสิบสามแค่นั้นเหรอคะ
อันนี้ อันนี้มาตราสามสามใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เฉพาะสามสามครับครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสามเก้าไม่มี
อืม
ไม่มี
นายจ้าง
ค่ะ
นายจ้างไม่
เพราะเพราะฉะนั้นสามเก้าก็ไม่ต้องใช้อันนี้
อืม อืม
ครับ
นะคะใช้แค่ใบรับรองแพทย์แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็แสดงบัตรประชาชนแล้วก็จะให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไหนก็แนบมาด้วย
อืม
แจ้งมาด้วย
ควรควรจะเปิดนะเปิดเปิดบัญชีธนาคารไว้จะได้
ค่ะ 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 ใช่ใช่ค่ะ
ยิ่งพร้อมเพย์ยิ่งดีพูดง่ายๆ
สะดวก ใช่ค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
อ่าทำพร้อมเพย์ไว้ยิ่งดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะสำหรับมาตราสี่สิบก็เช่นเดียวกันนะคะก็ใบรับรองแพทย์ที่ว่านอนพักรักษาตัวหรือหรือว่าไปแพทย์ที่ให้หยุดงานสามวันขึ้นไปค่ะ
อืม
อันนี้สำคัญนะครับต้องระบุ
ค่ะค่ะค่ะ
ระบุพักที่โรงพยาบาลกี่วันพักต่อที่ไหนกี่วันให้ชัดเจนจะได้เอามาทำเบิกได้นะครับ
ที่ว่าค่ะ ที่ว่า ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าครับผม
ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นหลักเบื้องต้นในเรื่องของการเบิกนะคะ
ค่ะ อ่าทีนี้ถ้ามาถึงเรื่องเกี่ยวกับโควิดบ้างนะคะ
ครับผม
ถ้าหากว่ามีการกักตัวขึ้นมา
ค่ะ เออ ค่ะ
เอ่อตัวเองไม่เป็นหรอกนะแต่ว่าคนในครอบครัวเป็นก็ต้องกักตัวใช่ไหมคะก็ไปทำงานไม่ได้อีกอะเบิกเงินทดแทนได้ไหมคะ
ค่ะ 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 คือในกรณีที่กักตัวเนี่ยตัวยังไม่ดันได้เป็นยังตัวยังไม่ได้ป่วยนะคะถ้าตัวยังไม่ได้ป่วยเนี่ยนะคะและต้องกักตัวเพราะสังเกตอาการแบบนี้จะยังเบิกไม่ได้ยังเว้นแต่ว่าตัวเองป่วยเมื่อไหร่มีใบแพทย์ว่าตัวเองเจ็บ
อ่าใช่ อืม
อืม
ป่วยติดเชื้อแล้วติดเชื้อต้อง
อ่าฮะ
อ๋อ
ถึงได้
หยุดพักหรือต้องกักตัวแบบนั้นถึงได้
ค่ะ อันนี้เบิกค่า
อ๋อผู้
ทีนี้
ค่าทดแทนไม่ได้
เสี่ยง คนเสี่ยงสูงให้กักตัวเงี้ยไม่ได้
ค่ะไม่ได้ค่ะแต่
อ๋อแต่ถ้าติดถ้าติดโควิดแล้ว
ติดโควิดแล้วเนี่ยนะคะ
ตรวจเอทีเค แล้ว
ค่ะ ก็
ก็ต้องเอาใบรับรองแพทย์มา
ใช่ไปรับรองแพทย์อีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีมี ใบรับรองแพทย์หรือใบที่สั่งกักตัวของ
อ่า
พนักงานเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะคะเจ้าพนักงานควบคุมโรคนี่ก็อย่างเช่นพวกสาธารณสุขอำเภอหรือว่ารพสตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะหรือว่าเป็นโรงพยาบาลที่เราไปเข้าไปใช้สิทธิ์หรือว่าเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อ่า
hospitel เราก็ให้นะคะเพราะว่า
อ่าอ่า
hospitel อยู่ในกำกับของโรงพยาบาล
ถือ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เนี่ยในกรณีผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่ที่ป่วยแล้วเนี่ยนะคะแล้วต้องกักตัวนะคะแล้วก็นายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างเพราะ
ค่ะ
ก็คือ ในกรณีเอางี้เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กรณีกักตัวนะคะกักตัวแปลว่ายังไม่ป่วย
ค่ะ
ยังไม่ป่วย
เบิกไม่ได้
แต่แต่จำเป็นต้องกักตัวเบิกมันเบิกกรณีเจ็บป่วยไม่ได้แต่ให้ไปเบิกในกรณีว่างงานแทน
อ่า
อ๋อค่ะ
อ่า
ครับ
ค่ะ
ทีนี้คือถ้าป่วยใช้สิทธิ์ของกรณีเจ็บป่วย นะคะเบิกเงินขาดรายได้ก็ของกรณีเจ็บป่วยถ้าป่วยเองติดเชื้อเองแต่ถ้าในกรณีที่กักตัว
ครับ ก็ขาดรายได้ไป
นะคะอย่างเช่น กักตัวแล้วนายจ้างก็ไม่ได้จ่ายค่าจ้างแล้วอันนี้ใช้สิทธิ์กรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัย
อ่า อันนี้เบิกจากประกันสังคมได้นะครับ
นะคะอันนี้ เป็นเบอร์เป็นประกันสังคมเหมือนกันแต่เป็นเรื่องของกรณีว่างงานเพราะตัวยังไม่ได้ป่วยแต่ตัวแค่กักตัวโดนกักตัวหรือก่อน
ได้นะครับ อ่า อ่าแต่ว่าต้องมีคำสั่งให้กักตัวใช่ไหมแต่ต้องมีคำสั่งให้กักตัวจาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่
จากจากจากสถานพยาบาลของรัฐนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวยังพอมีเวลานะผู้ฟังที่ฟังอยู่ยังมีข้อสงสัย นะครับถ้าหากว่ายังมีข้อสงสัยฟังแล้วยังมีข้อสงสัยเดี๋ยวโทรเข้ามา
ค่ะ
เดี๋ยวโทรเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ครมเข้าแล้ว
ค่ะ
ยัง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 โ
นะคะ
อ๋อ
ทรเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์สอง
เข้า เข้าหรือยังคะ
สองเจ็ดหก เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ
ยังอ่า
ค่ะ
ศูนย์สอง สองเจ็ดหก เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดค่ะ
พอครับมีคุณลำดวนถามมาทาง Facebook Live นะครับบอกว่า มาตราสี่สิบ ป่วยโควิด กักตัวรักษาสิบวันได้ค่าทดแทนไหมคะอันนี้จะย้ำยังไงดีครับ
มาตราสี่สิบต้องนอนโรงพยาบาล นะคะต้องนอนในต้องมี ต้องมีการพักรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือเป็นป่วยแล้วแล้วก็หมอสั่งให้หยุดสามวันขึ้นไป
อ่า ถึงจะได้ค่าทดแทน
นะคะ ใช่ค่ะ
การขาดรายได้
ใช่ค่ะ
โอเคคุณลำดวน
แต่กลับ ค่ะต้องเป็นต้องป่วยแล้วต้องป่วยแล้ว
เคลียร์ ต้องป่วยแล้วนะ
ค่ะค่ะ
ต้องป่วยเสี่ยงสูงไม่ได้นะครับไม่เกี่ยวนะ
ใช่
เฉพาะอันนี้เฉพาะมาตราสี่สิบนะ
ค่ะ อ่า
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 ค่ะ
คุณองค์อาจค่ะ คุณองค์อาจถามได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
คุณองอาจครับสวัสดีครับ
ตาสามสามครับ
อ่ามาตราสามสามถามเลยครับ
ถ้าคือว่าผมส่งตั้งแต่ปีสี่สองแต่ผมไม่ได้ส่งตอนปีหกสามนี่จะได้เบี้ยไอ้ชราภาพหรือเปล่า
หยุดหยุด
เออคือ
อ่าเชิญครับ
คุณคุณองค์อาจเคยส่งมาตั้งแต่ปีสี่สามนะคะ
ปีสองครับ
จนเพิ่งมา
สี่สองสี่สองยาวมาหยุดตอนหกสาม
สี่สองสี่สอง แล้วก็ยาวมาหยุดตอนหกสามนะคะตอนนี้อายุครบครบห้าห้าหรือยัง
ครับ ยังครับห้าสี่ครับ
ห้าสิบสี่เอง
ห้าสิบปีก็รอครบอายุห้าสิบห้าปีบริบูรณ์เมื่อไหร่ตอนนี้ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ผมมาตราเออ
อ่าค่ะ ก็ก็ก็คือไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสามแล้ว
ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ คุณองอาจคุณออกจากสามสิบสามแล้วเนี่ยคุณเข้าสามสิบเก้าต่อป่ะ
ไม่ได้เข้าครับผมเข้า
ไม่ได้เข้าเลยนะหยุดหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่า
ก็กลับ กลับมารับตอนอายุห้าห้าค่ะ
แต่ปีปีสี่สอง
คุณองอาจคุณองอาจอ่าฟังฟังผอต่อผอบอกว่าคุณจะได้ตอนอายุห้าสิบห้าได้เป็นค่าอะไรครับ
ชราภาพค่ะ
บำเหน็จชราภาพ
บำเหน็จชราภาพหรือบำนาญแล้วแต่ว่าระยะเวลาเคยส่งมาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนไหมถ้าส่งมาหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแปลว่าได้รับเป็นบำนาญถ้าส่งไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็จะได้เป็นบำเหน็จเป็นเงินก้อนอันนี้ต้องไปเช็คข้อมูลเป็นเป็นคนๆไปค่ะเป็นราย
อืม อืมไปตรวจสอบ
อ่า
บุคคลไป
ได้ที่ใกล้บ้าน
แล้วแล้วครบห้าสิบห้าเนี่ยดูจากดูจากดูจากวันเดือนปีเกิดอ่า
ใช่ค่ะ วันเดือนวันเดือนปีเกิด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณ
อันนี้
พ้นวันเกิดพ้น
องอาจ
ค่ะ
วันเกิดแล้วค่อยมายื่นค่ะ
อ่า
ตรวจสอบได้ที่สำนักงานประกันประกันสังคมใกล้บ้านได้เลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
เอาเคลียร์ไหมคุณองอาจเคลียร์ไหม
ค่ะ
เคลียร์ครับ
เรียบร้อยมีคำถามอื่นไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่าไม่มีก็จบกันนะครับอ่าดีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อคุณลำดวน บอกบอกบอกว่าป่วยอ๋อป่วยแล้วรับ
ดำเนินต่อไปแล้ว
อ่า
ยาแล้วกักตัวที่บ้านอ่า
ค่ะ มีอีกไหม
ถ้าป่วยแล้วโอเคจบแล้ว
อ่า จบแล้ว
ผอครม.จะแถลงแล้วเท่านี้นะครับผอ.นะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะผอค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับคลิปเสียงการสัมภาษณ์พิเศษที่เรานำมาฝากกัน ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ